สวัสดีครับ ผมช่างสำราญนะครับ วันนี้อาจจะรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสนำเครื่องผสมอาหารรุ่น สามร้อย กิโลนะครับ มาให้ท่านท่านรองอบจจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ กับท่านสจนะครับสจชื่ออะไรครับ
สจ
สจพกพล
พักกพลนะครับผม
อ๋อครับโอ้เห็นตัวจริงวันนี้เองนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ได้ยินแต่ชื่อ
ยังหนุ่มใช่ไหมครับ
ครับยังหนุ่มครับ
ยังหนุ่มอยู่เนาะคุ้ณพ่อก็ยังหนุ่มใช่ไหมครับ
โอ
หนุ่มอยู่ครับผม
หนุ่มอยู่หนุ่มอยู่
หนุ่มรอบไหนไม่รู้
เออโอเคนะครับ รุ่นนี้ก็ใช้มอเตอร์สามแรงของยี่ห้อมิตซูนะครับผม ยี่ห้อมิตซูนะครับ อันนี้ก็พอดีคุณลูกค้าไม่พร้อมในเรื่องวัสดุที่จะผสมก็เลยได้พาแนะนำการใช้เครื่องเนาะ ไปเล็กน้อยก็พอเข้าใจนะครับผม
ถ้า
ท่านใดท่านใดที่สนใจเรื่องวัววัวมาที่ได้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มาได้เลย
ครับผม ท่านใดที่สนใจเรื่องวัวนะครับ ก็มาที่นี่ได้เลยครับ มีวัวหลายสายพันธุ์นะครับ ท่านใดรับไปเลี้ยง มีพ่อพันธุ์มีลูกมีทุกอย่างนะครับ
อ่า
ผมเกี่ยวกับเกี่ยวกับวัวกันแล้วกันเนาะ
มีทุกอย่าง เกี่ยวกับวัว
ครับ มาสนใจก็มาปรึกษาก็มาหารือที่นี่ได้เลยครับ อยากซื้อวัวไปเลี้ยง อยาก อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับ แต่ยังไม่มีชื่อฟาร์มหรือเปล่า
เอ่อฟาร์มคุณสแตม
อ๋อ
ฟาร์มคุณสจสแตมเนาะ
อ่าคุณสแตมคุณสแตมฮะ
อ่าคุณสแตมก็มาที่นี่ได้เลยครับ
อ่า
อยู่ใกล้ตรง
บ้าน บ้านชุมแสงบ้านชุมแสงตำบลตะกตะพิประโคนชัย
อืมบ้านชุมแสงตำบลตะโกตะพิ ประโคนชัยนะครับ ผม
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์วัวลายสายพันธุ์นะครับ
แล้ว
ที่นี่ อืมบรรยากาศดีมาก
แล้วแล้ว แล้วเครื่องนี้มาจากที่ไหนคะ
จากโรงกลึงทรัพย์สำราญสุรินทร์นะครับท่านใดสนใจเกี่ยวกับเครื่องผสมอาหาร อ่า เกี่ยวกับเครื่องสับหญ้า แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ ผม ก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง แปด นะครับ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณมากครับ
มีรับประกันอะไรบ้างช่างเดี๋ยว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 
อารับประกันให้หนึ่งปีนะครับผม
ให้หนึ่ง
เออมีรับประกันอะไรบ้าง
อ่าท่านลูกค้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็โทรโทรได้เลยนะครับผม
ได้เลย
ครับผม
รับประกันสินค้าหนึ่งปีทุกขนาดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ดูเลยให้ปีหนึ่งเลย
แล้วถ้า อย่างเช่นสามีภรรยานี่ดูแลยังไง
อันนี้ก็ทั้งชีวิต
เรื่องชีวิต
ทั้งชีวิตครับผมโอเคนะประมาณนี้ขอบคุณมากครับ
เป็นทาสรับใช้ทั้งชีวิต ไม่รู้ใครใครเป็นทาสกัน
<laughs> สงสัยผมจะเป็นทาสแหละดูแล